ครับวันนี้ก็ผมกับท่านผบมทบสามสิบสองก็มาเยี่ยมนะครับผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่นะครับเนาะตำบลเสริมซ้ายก็ในการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับเราก็มอบสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือในการยังชีพชั่วคราวไปก่อนนะครับเนาะก็ ชาวบ้านที่ประสบปัญหารายได้น้อยหรือว่าโควิดหรือว่าบ่มีงานทำหรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยอย่างต่างๆเนี่ยฮะจริงๆในระยะยาวเราต้องมาช่วยเหลือในเรื่องการประกอบอาชีพแต่ในระยะสั้นเนี่ยเรามีถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือในการยังชีพเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะในช่วงนี้นะครับไปก่อนนะครับแล้วก็รับแจ้งนะครับปัญหาที่เราจะแก้ไขด่วนๆเนี่ยนะครับอย่างไรเนี่ยต้องการรถเข็นนะครับทางอำเภอก็รับนะครับแล้วเดี๋ยวจะประสานนะครับผู้มีจิตกุศลนะครับคือคือที่วัดนาเบแดงตำบลอำเภอสบปราบเนี่ยนะครับเพิ่นมีรถเข็นที่จะมาช่วยเหลือครับอำเภอก็จะประสานงานนะเพราะว่าการความทุกข์ยากของชาวบ้านก็คือความทุกข์ยากของส่วนราชการทุกส่วนแบบว่าทำพลเรือนตำรวจทหารนะครับที่เขาได้มาช่วยเหลือนี่มีความเขายินดี ปลาบปลื้มใจที่ได้มาช่วยนะครับผู้ยากไร้นะครับก็ขอบคุณนะครับฝากนะครับผู้ใจบุญผู้มีใจกุศลที่จะช่วยเหลือครับชาวบ้านที่ยากไร้จะผ่านทั้งกิ่งกาชาดก็ได้ทางอำเภอก็ได้หรือผ่านทางหน่วยทหารก็ได้นะครับก็อำเภอยินดีนะครับแล้วก็จะร่วมนะครับในการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับ
ครับวันนี้ผมพร้อมท่านนายอำเภอเสริมงามนะครับผมในฐานะของทหารของเมืองลำปาง วันนี้เราได้มาร่วมมือกันในการมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในพื้นที่โดยรอบของโครงการพระดำริคือโครงการพัฒนาบ้านแม่ต๋ำอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางซึ่งเป็นการสนองพระราชดำริขององค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ท่านบอกว่าเราต้องในฐานะข้าราชการของรัฐเราต้องดูแลความทุกข์ยากของประชาชนเพราะฉะนั้นในวันนี้จึงเป็นความร่วมมือของท่านนายอำเภอเสริมงามและก็ทหารของลำปางเพื่อเข้ามาถึงประชาชนที่ขาดโอกาสที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีรายรับลดลงทำให้ค่าครองชีพหรือว่าอาหารการกินนั้นซึ่งก็ลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นในวันนี้เราได้ทำหน้าที่สนองพระราชดำริของ พระองค์ท่านเราในฐานะของข้าราชการรัฐ เรายึดถือการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเป็นหลักขอบคุณมากครับ
คุณดีใจขนาดวันนี้ที่เปิ่นมาแอวหาเจ้า มามอบของให้เจ้า เจ้ายินดีขนาด
แป๊บเดียว
ลุงนั่งหัวหน้า
ลุงครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับฮับฮับของนี่ครับ
เป็นของกองทัพบกนะฮะเป็นเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะในนี้น่าจะช่วยให้ลุงอยู่ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะครับเป็นกองทัพบกมีความปรารถนา ช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือขาดโอกาสในช่วงสถานการณ์โควิดร่วมกับท่านใน
ไข้เนาะตาเนาะ เป็นเมื่อเป็นไข้นี่ก็กินได้เนาะ
ครับ แล้วก็เพิ่มเติมนี่คือเจลล้างมือครับ เจลล้างมือกินดอกกุหลาบนะครับเวลาเรา
ลูกมีก่อนครับลูกมี
ลูกมีสองคน
อ๋อลูกมีสองคน
อยู่
อยู่ อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอครับแหละ
ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ มีญาติพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่อยู่
มีอันนี้กับบ้าน
ในนี้มีข้าวสารอาหาร
ตอนนี้ผมเอาจิตอาสามาทำความสะอาด